นี่นี่นี่ทุกคนแม่เจ๊หมูนางได้หนังหมูจากเพื่อนบ้านมาค่ะ แล้วนางบอกว่าวันนี้จะเอามาทำยำหนังหมูให้กินสักหน่อย เพราะสามีของเจ๊หมูเนี่ยชอบกินมากๆเลยเนาะเห็นที่ไหนก็ต้องซื้อมากินตลอดละถ้าอยากดูแล้วตามเจ๊หมูไปดูที่ครัวกันเลยจ้า เริ่มจากนางจะนำใบโหระพามาเด็ดเอาใบและก็ส่วนอ่อนๆค่ะ เด็ดเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ จากนั้นนำใบมะกรูดมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนางก็จะเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมานำตะไคร้มาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยจ้ะ ตะไคร้เนี้ยนางก็ไปเก็บจากสวนหลังบ้านมาเลยค่ะ ตัดมาสดๆหรอ แล้วนางก็จะนำพริกจินดาแดงมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเพิ่มความเผ็ดแซ่บไปอีกค่ะ มะนาวจ้ะนำมาหั่นให้เป็นซีกๆเตรียมไว้ก่อนได้เลยนะ ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็จัดได้เลยค่ะจัดหนักจัดเต็ม จากนั้นนางก็จะมาต้มหนังหมูกันก่อนเลยค่ะ เริ่มจากนำหนังหมูลงไปต้มในกระทะ ใส่ลงไปทีละชิ้นได้เลยนะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ สักพักหนึ่งนะก็คอยพลิกกลับด้านหนังหมูค่ะ พอเริ่มสุกใส่แล้วก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ รอให้หนังหมูของเราหายร้อน เมื่อหายร้อนแล้วเนี่ยก็นำหนังหมูค่ะมาหั่น หั่นให้เป็นเส้นยาวๆได้เลยนะ อันนี้ตามใจชอบ จะสั้นกว่านี้ก็ได้ค่ะทุกคน หั่นไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะ พอหั่นหมดแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนจ้ะ มาเริ่มทำยำกันต่อเลยค่ะ เริ่มจากน้ำตาลทรายใส่ลงไปในชาม ตามด้วยน้ำปลา น้ำมะขามเปียก พริกเผา มะนาวจ้ะ บีบลงไปได้เลย จะกี่ลูกก็บีบลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คนๆๆให้ส่วนผสมละลายเข้ากันนะ จากนั้นก็นำหนังหมูที่หั่นไว้ใส่ลงไปยำได้เลยจ้ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆให้เข้ากันดี เพิ่มพริกป่นลงไปค่ะ ตามด้วยมะพร้าวคั่ว อันนี้เพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ ใบมะกรูด อันนี้ที่เราเตรียมไว้อะค่ะ ต่อด้วยพริกจินดาแดง แล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เพิ่มถั่วทอดแล้วก็พริกทอดลงไปค่ะ และก็ใบโหระพาที่ได้เด็ดเอาไว้ จากนั้นก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดี คนให้ใบโหระพาเนี่ยสลดตัวลงสักเล็กน้อยค่ะ บอกเลยว่าสีสันน่ารับประทานน่าอีที่สุดละ หอมมะพร้าวคั่วด้วย โอ้โห ใส่ลงไปแบบเยอะมาก มื้อนี้อร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ สามีเจ๊หมูแอบมาดูด้วยนะน่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานได้เลยจ้ะ ทำเมนูนี้เนี่ยบอกเลยค่ะว่าเคี้ยวเพลินมาก เคี้ยวอร่อยฟินกรุบ ยิ่งใส่ถั่วทอดลงไปด้วยบอกเลยว่าฟินมาก ทำเป็นกับแกล้มก็อร่อยเลิศค่ะทุกคน นางก็เลยขอชิมก่อนนะ อดใจไม่ไหวแล้ว เจ๊หมูก็ขอตัวไปกินด้วยนะคะ โอ้โห เห็นแล้วก็หิวเหมือนกัน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ